ขอบคุณที่เข้ามาชม YouTube ช่อง purifilm Channel ครับ
ความทุกข์ที่เกิดจากความรัก แก้ปัญหาชีวิตอย่างไร สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้ผมมีคติธรรมและก็ข้อคิดสอนใจ เรื่องของความทุกข์ที่เกิดจากความรัก ว่าเราควรจะแก้ไขปัญหาชีวิตแบบนี้อย่างไรดี ความทุกข์ที่เกิดจากความรักนั้น ไม่ว่าจะเกิดกับผู้ชาย เกิดกับผู้หญิง หรือเกิดกับใครก็ตาม ก็ย่อมจะทำให้คนนั้นกินไม่ได้ นอนไม่หลับ ยิ่งถ้าหากความทุกข์นั้นเกิดจากความพลัดพรากจากความรักด้วยแล้ว ก็ยิ่งเป็นทุกข์มากขึ้นไปอีก หลายๆคนถึงกับต้องร้องไห้เสียใจ เป็นทุกข์ทรมานอย่างมาก บางคนเจ็บปวดทั้งกายและเจ็บปวดทั้งจิตใจ ชีวิตแทบจะเดินต่อไปไม่ได้ เหตุเพราะอะไรเราจึงได้เจ็บปวดจากความรักมากมายเช่นนี้ พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่า ทุกๆการยึดติดถือมั่น มีค่าเป็นความทุกข์เสมอ คลิปนี้ผมจึงเอาคติธรรมและข้อคิดสอนใจของครูบาอาจารย์มาให้รับชม เพื่อจะเป็นประโยชน์และเป็นทางออกให้กับทุกท่าน ที่กำลังเป็นทุกข์จากความรัก เพราะความทุกข์นั้นไม่ได้มีไว้ให้เราบ่น ไม่ได้มีไว้ให้เราแช่ง หรือไม่ได้มีไว้ให้เราทน ไม่ได้มีไว้ให้เราแบก แต่ว่าความทุกข์นั้นมันมีไว้ให้เรารู้ และเมื่อรู้แล้วว่าความทุกข์เป็นอย่างไร เราก็ควรจะปล่อยวาง ก็เหมือนกับตอนที่เรายกก้อนหินขึ้นมาแบกไว้บนบ่า ถ้ามันหนักเกินกำลังที่เราจะแบกไว้ เราก็ปล่อยมันลง ความทุกข์ก็เช่นกัน ถ้าเราไม่ปล่อยวาง เราก็จะแบกมันไว้ตลอดเวลา ทั้งกายและใจของเราก็จะเหนื่อยล้า เราสามารถปล่อยมันลงได้ แต่เราก็ไม่ปล่อย เรายังยึดติดและแบกมันไว้ แล้วเราก็โทษแต่คนอื่น โทษแต่สิ่งอื่น คิดแต่ว่าเหตุที่ตัวเองเป็นทุกข์ ก็เพราะคนอื่นทำให้ทุกข์ คนอื่นทิ้งไป ทั้งที่จริงแล้ว ตัวเรานั่นเองที่สร้างความทุกข์ขึ้นมา แล้วเราก็เป็นคนแบกความทุกข์นั้นเอาไว้ ไม่มีใครมาทำให้เราเป็นทุกข์ แต่ที่เราเป็นทุกข์อยู่ในตอนนี้ ก็เพราะว่าตัวเรานั่นเองที่ไม่ยอมวางความทุกข์ลงครับ ทุกๆการครอบครองนั้น เราจะขาดอิสรภาพ แต่เรามักจะภูมิใจว่าเราเป็นเจ้าของแล้ว เช่น เรามีรถ เรามีบ้าน เรามีแฟน เราก็คิดว่าเป็นเจ้าของรถ เป็นเจ้าของบ้าน หรือเป็นเจ้าของแฟน ซึ่งหารู้ไม่ว่าทันทีที่เรายอมรับกับสิ่งเหล่านั้น ว่าเป็นของเราแล้ว เราก็ตกเป็นทาสของสิ่งเหล่านั้นไปเรียบร้อย ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเราจอดรถไว้นอกบ้าน พอฝนตก เราก็เป็นห่วงรถ จนนอนไม่หลับ หรือพอเรามีบ้าน เมื่อน้ำประปารั่ว หรือปลวกขึ้นบ้าน เราก็ใช้ชีวิตอย่างไม่มีความสุข หรือเมื่อเรามีแฟน คบกับใครสักคน พอห่างกัน เมื่อส่งข้อความไป หรือโทรไปหาเขา แล้วเขาไม่รับ และไม่ตอบข้อความกลับมา ไม่โทรกลับมา หรือตอบช้า โทรกลับช้า เพียงแค่นี้ก็ทำให้ชีวิตของเรากระวนกระวายใจ แล้วก็เป็นทุกข์ ซึ่งในบางครั้งความทุกข์นั้นก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเรา เพราะว่าเรื่องที่ใหญ่กว่าความทุกข์นั้นก็คือการที่เราไม่ยอมรับกับความเป็นจริงครับ พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่าที่ใดมีรักที่นั่นย่อมมีทุกข์ ซึ่งเป็นสัจธรรมสากลที่ถูกต้องที่สุด แล้วทำไมมนุษย์เราจึงมักบอกว่าที่ใดมีรักที่นั่นย่อมมีความสุข ที่เราเข้าใจแบบนั้นก็เป็นเพราะว่าเรายังไม่ได้เรียนรู้ในเรื่องของความรักตั้งแต่ต้นสายจนถึงปลายทางนั่นเอง คนที่บอกว่าที่ใดมีรักที่นั่นจะต้องมีความสุข โดยส่วนมากแล้วก็มักจะเริ่มต้นแค่รู้จักความรักในช่วงก่อนโปรโมชั่นหรือในช่วงแรกเท่านั้น แต่พอเริ่มเรียนรู้หรือมีความรักไปสักระยะหนึ่ง ถ้าเราสังเกตอย่างละเอียด เราก็จะเห็นว่าความรักที่เรามีอยู่นั้น มันก็เริ่มมีความสุขและความทุกข์ปะปนกันอยู่โดยตลอด และความทุกข์มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อความรักนั้นไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดไว้ และความทุกข์จะมากเท่าทวีคูณ เมื่อเราต้องสูญเสียกับความรักไป ความทุกข์หรือความผิดหวังนั้น ก็ไม่ได้ใช้เวลาเพียงไม่กี่วันในการรักษา แต่มันอาจจะนานเป็นเดือน หรือนานเป็นปี และปัญหาที่เกิดขึ้นนั้น ก็ไม่ได้อยู่ที่ว่าเมื่อไหร่มันจะหายไปจากใจของเรา แต่มันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้ชีวิต ในขณะที่เจ็บปวดทรมานจากความรักได้อย่างไร เพื่อให้ตัวเรามีความทุกข์และความเจ็บปวดน้อยที่สุดครับเมื่อเราตกลงจะคบกับใครสักคนแล้ว หลังจากนั้นวันเวลาส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของความทุกข์มากกว่าความสุข และยิ่งความสุขที่เกิดจากการหลงเข้าไปมีความรักในเชิงชู้สาวกับใครแล้ว ความสุขมีมากเท่าไหร่ในช่วงแรก หลังจากนั้นความทุกข์ที่มหาศาลก็จะรอเราอยู่เช่นกัน และความทุกข์นั้นก็พร้อมที่จะแสดงตัวออกมาทุกเวลา หลังจากที่เราได้หลงเข้าไปในดงรักเชิงชู้สาว ซึ่งคนหนุ่มคนสาว วัยทำงาน วัยสร้างตัวจำนวนมากมาย ในสมัยนี้ที่ไม่รู้ เพราะใช้ชีวิตด้วยความประมาท และก็เดินหลงเข้าไปในดงรักเชิงชู้สาว เพราะมีความสุขอันน้อยนิดเป็นเหยื่อล่อ พอเข้าไปก็ติดกับ แล้วสุดท้ายก็ถูกความทุกข์เข้ากลืนกิน บางคนถึงกับหมดเนื้อหมดตัว ครอบครัวแตกแยก โศกเศร้าเสียใจ เสียการเสียงาน หรือบางคนถึงขั้นเสียชีวิต จากเรื่องชู้สาวก็มีครับ ฉะนั้นถ้าเรามีความรักแล้ว เราจะปฏิเสธความทุกข์ก็ย่อมไม่ได้ และก็ไม่มีทางที่จะหนีความทุกข์ไปได้พ้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรียนรู้วิธีปล่อยวาง เมื่อเรามีความโศกเศร้าจากความรัก เพราะหมายความว่าเรากำลังยึดติด เมื่อเรายึดติดแล้ว เราจะปฏิเสธความเศร้าที่จะตามมานั้น ก็ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ เมื่อเราเริ่มที่จะมีความรัก เราก็ต้องเรียนรู้กติกาของความรักเอาไว้เลยว่า เมื่อมีความรัก เราจะต้องมีความทุกข์เป็นของแถม ก็เหมือนกับเราหยิบเหรียญขึ้นมา ถ้าอีกด้านหนึ่งที่เรามองเห็นคือด้านหัว ด้านตรงข้ามก็จะเป็นด้านก้อย ความรักกับความทุกข์ก็เช่นกัน มันจึงเป็นของคู่กันมาตั้งแต่ต้นจนจบ แต่ที่เรามองไม่เห็น ก็เพราะว่าเรายังถูกความรักบังตาอยู่ เราจึงได้เห็นแต่ด้านเดียว คือด้านความสุข ฉะนั้นเมื่อเรามีความรักแล้ว ก็จงมองให้เห็นคุณค่าของความรัก มองให้เห็นความสุข และมองให้เห็นความทุกข์ด้วย และเรียนรู้ที่จะให้ความสำคัญกับความรัก เมื่อตอนที่ยังอยู่ด้วยกัน ไม่ใช่ไปให้ความสำคัญในตอนที่ใครคนใดคนหนึ่งเดินจากไปไกลแล้วเกินที่จะกลับมาครับ ฉะนั้นทุกครั้งที่เราเริ่มต้นมีความรักกับใครสักคน สิ่งหนึ่งที่จะมาคู่กันกับการมีความรัก นั่นก็คือความเข้าใจในธรรมชาติของความรัก ถ้าเราไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตคู่ หรือเรารักกันมานานแล้ว แต่สุดท้ายก็ต้องเลิกกัน และการที่เราต้องเจ็บปวดจากความไม่สมหวังในความรัก หรือจากการใช้ชีวิตคู่ เราก็ควรมองออกไปให้กว้างว่า เมื่อเราได้จากกันแล้ว เมื่อเราไม่มีเขาอยู่แล้ว เราเองก็ต้องอยู่ให้ได้ เราจะต้องไม่ตาย เพราะก่อนหน้านั้น ก่อนที่เราจะมีเขา หรือจะเจอกับเขา ตัวเราเองนั้นก็เคยอยู่คนเดียวมาก่อน แล้วทำไมตอนนี้เราจะอยู่คนเดียวตามลำพังอีกสักครั้งไม่ได้ เราก็แค่กลับไปยืนอยู่ที่จุดเดิม อย่าคิดทำร้ายตัวเอง จงมองให้เห็นว่าการที่เราได้เกิดมาเป็นคนนั้น มันจะไม่ได้ทุกอย่างสมใจ อย่างที่เราได้คิดไว้ ขอให้เป็นบทเรียนอีกขั้นหนึ่งของชีวิต คิดว่าเป็นบันไดขั้นหนึ่งของชีวิตเรา ที่เราเองจะต้องก้าวเดินขึ้นไปเรื่อยๆครับ ในชีวิตของคนเรานั้น จะมีบทเรียนอยู่สองบทเรียนที่คอยทดสอบเรา นั่นก็คือบทเรียนที่ยากและบทเรียนที่ง่าย บทเรียนที่ง่ายก็คือ เวลาที่เราคิดทำอะไร ก็จะสมหวังราบรื่น ไม่ติดขัด แต่พอเราได้พอเรามีและสมหวังทุกอย่างแล้ว มนุษย์เรานั้นก็มักจะหลงตัวเอง คิดว่าตัวเองเด่น ตัวเองนั้นดีกว่าคนอื่น โดยไม่รู้ตัวว่าการหลงตัวเองนั้นคือต้นทางของความผิดพลาด ที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า ส่วนบทเรียนที่ยาก มันมักจะช่วยเราและขัดเกลาให้เราเข้มแข็ง และต่อสู้ชีวิต หลายๆท่านที่เกิดมาฐานะไม่ดีนัก ก็พยายามเรียนรู้ที่จะต่อสู้เพื่อเอาชีวิตให้รอด และเมื่อพยายามต่อสู้มากขึ้นเท่าไหร่ ก็จะประสบความสำเร็จมากขึ้นเท่านั้น จนกลายเป็นคนที่มั่งคั่งที่พรั่งพร้อม และมีกินมีใช้อย่างสะดวกสบาย เหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าเขาไม่ปฏิเสธบทเรียนที่ยาก แต่กลับถือว่าบทเรียนที่ยากเปรียบเสมือนหินลับมีด หรือเปรียบเสมือนกระดาษทรายที่ทำหน้าที่ขัดสีให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง และผุดพองแวววาว ทอประกายเจิดจรัส และงดงามยิ่งขึ้น ฉะนั้นเราทุกคนที่เกิดมา ต่างคนก็ต่างมีอดีต ที่อาจจะเคยพลาดพลั้ง แต่เราก็สามารถเลือกมันได้ว่าจะใช้ให้มันเป็นหินคอยทับถมเรา หรือจะใช้ให้มันเป็นหนังสือเพื่อเป็นบทเรียน เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้ และปรับปรุงตัวเราเองครับ ฉะนั้นการที่เราล้มเหลวในเรื่องของความรัก ในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ ก็ขอให้ถือว่าความล้มเหลวนั้น คือบทเรียนที่แสนยากสำหรับชีวิตของเรา ที่เป็นเหมือนบันไดขั้นหนึ่ง ที่เราต้องก้าวข้ามไปให้ได้ เมื่อเราก้าวข้ามไปได้ ชีวิตของเราก็จะมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เพราะเราเกิดมามีหน้าที่ต้องสู้ชีวิต มีหน้าที่เดินก้าวข้ามความยากลำบาก อย่ามัวแต่จมปลัก อยู่กับความยากลำบาก แล้วฝังตัวเองอยู่กับบทเรียนที่แสนยาก และทำร้ายตัวเอง จงบอกกับตัวเองว่า เราต้องก้าวข้ามมันไปให้ได้ ความรักที่ทำให้เราเป็นทุกข์ก็เพราะเราไม่รู้จักธรรมชาติของความรัก เราจึงได้มีความทุกข์ เพราะธรรมชาติของความรักคือเมื่อเกิดขึ้นในเบื้องต้น ก็ดำรงอยู่ในท่ามกลาง และก็แตกดับไปในที่สุด ไม่มีอะไรจะอยู่กับเราได้ตลอด ถึงแม้ว่าเราจะรั้งยังไง เมื่อถึงเวลาก็ต้องแตกดับไปอยู่ดี ถ้าเราไม่แบกไว้ รู้จักปล่อยวางได้ ความทุกข์ที่มีก็น้อย แต่ถ้าเรายึดติด ไม่คิดจะปล่อยวาง ความทุกข์ที่เราแบกไว้ ความทุกข์ที่เกิดจากความรัก ความทุกข์ที่เกิดจากการพลัดพราก ก็มีมากอย่างแน่นอน ฉะนั้นอะไรที่มันทุกข์ที่มันหนักเกินกำลังเรา ก็จงปล่อยจงวางลงครับ ขออนุโมทนาบุญและกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่าน ที่ให้คติธรรมและข้อคิดในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้ และรับชมคลิปนี้สาธุครับ
ติดตามรับชมได้ที่ YouTube ช่อง PURIFILM Channel พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ